สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับมาคุยกันถึงเรื่องของการกู้ภัยครับสุดยอดกู้ภัยของประเทศไทยนั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละครับคุณเอกครับ
ครับครับวันนี้ครับคุณปรีชาครับ ก็มีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ
ครับ
มาร่วมรายการ3ท่านด้วยกันนะครับ
แต่เราจะบอกกู้ภัยอย่างเดียวไม่ได้เนาะ
ครับ
ชุดนี้ไม่ใช่แต่กู้ภัยเดียวกู้ชีพช่วยชีวิตสารพัดเรื่องเลยครับครับ
กู้ ทุกอย่างครับแม้กระทั่งจับงู ก็จับไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับเอามาเริ่มท่านแรกเลยแล้วกันนะครับ คุณวรพงษ์จรัสเศรษฐ์สิรินะครับซึ่งเป็นหัวหน้าชุดกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงครับนะครับและอีกท่านครับคุณขจรศักดิ์คงอินฝ่ายปฏิบัติการกู้ภัยแผนกบรรเทาสาธารณภัย มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับคุณอรรถวุฒิโพอำไพซึ่งเป็นหัวหน้าชุดมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
พร้อมไหมครับที่จะรับมือสำหรับภัยที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเราไม่รู้ว่าภัยอะไรบ้างแต่ที่ผ่านมารับอุทกภัยกันหนักที่สุดในรอบ ที่เกิดมูลนิธิมาเลยมั้งครับ
ใช่ครับ
หนักที่สุดนะฮะ ปัญหาเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาเรื่องของการกู้ภัยสำหรับเรื่องน้ำท่วมก่อนเลย
ปัญหาโดยหลักเลยก็คือพื้นที่นะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องจากอุทกภัยจากปีก่อนนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับพอมาถึงช่วงครั้งใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ยังต่อเนื่องกันอยู่แล้วพื้นที่เนี่ยกว้างมาก นะเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่แต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ย การกระจายกำลังเข้าไปเนี่ยบางทีก็ไม่ทั่วถึงนะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับก็ร่วมกับทาง
ครับ ครับ
ทั้งหน่วยราชการนะครับ
ครับ
แล้วก็องค์กร สาธารณภัยต่างๆองค์กรทางกุศลต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นแต่ละจังหวัดนะเราก็พยายามที่จะเข้าไปร่วมมือกันแล้วก็พยายามทำงานให้ได้พื้นที่กว้างที่สุดเร็วที่สุดนะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็นับว่าเหน็ดเหนื่อยสาหัสเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
ครับทีนี้คือในส่วนของร่วมกตัญญูครับก็หนักเหมือนกัน
ปัญหาเดียวกันครับ
แล้วก็ คล้ายๆกัน
ใช่ครับคล้ายๆกันก็คืออะไรก็ตามที่ประเทศไทยเราไม่เคยเจอเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆเมื่อหลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเมื่อหลายปีก่อน
ครับ ครับ
เราก็เคยเจอกับสึนามิเราเคยรู้จักแต่ชื่อเขานะครับ
ครับ
แต่เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเราได้เจอกับ มหันตภัยอันนี้นะครับ
ครับ
และผมก็อยากจริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งซึ่ง ตามคำทำนายที่บอกว่า 2012 อะไรเราเคยดูหนังมาแล้วนะครับจริงๆแล้วผมว่า
ครับ
ถ้าเราเตรียมความพร้อมไว้นะครับมันไม่เกิดมันเป็นเรื่องดีครับแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อมไว้เนี่ยเมื่อเกิด
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันจะ support ความสูญเสียได้เยอะเลยครับ
น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาเราคิดว่าแหมเต็มที่นะเราช่วยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
เราจริงๆเราใจเราอยากให้ได้ถึง100หรือเกิน100ไปเลยนะครับแต่การประเมินของพวกด้วยสายตาของพวกเรานะครับเราคิดว่าได้แค่ประมาณ
ครับ
80% กับภัยใหม่ที่มาเกิดในกรุงเทพ
80% ครับ ครับ
ที่ผ่านมาที่เราเจอนะครับ
ขออนุญาตเรียกพี่โก้ก็แล้วกันนะพี่โก้คิดว่าช่วยได้เยอะขนาดไหนครับที่ผ่านมา
ก็
และปัญหาคืออะไรครับ
ปัญหาหลักก็คือในพื้นที่เนี่ยถ้าเราไปแต่ละพื้นที่เนี่ย
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเส้นทางหรือในหมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยเขาจะเป็นคดเคี้ยวหรือยังไงเนี่ยเราตรงนั้นนะเราไม่สามารถที่จะเข้าได้
ครับ
เราก็ต้องหาคนพื้นที่นำพาเราเข้าไป ในจุดที่ว่า มีภัยอยู่อะไรน้ำท่วมหรือว่าอะไรพวกนี้
ครับ
ครับผม
แล้วปัญหาถ้าหากว่ามีเกิดอีกสักรอบนึงแต่ก็ไม่อยากให้เกิดนะพี่โก้กับพี่โหน่งนะฮะพี่ยอนนะฮะไม่อยากให้เกิดแต่ว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยมัน
ถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งจะทำไงกันดีฮะ
คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดทุกปีแต่เพียงว่าเกิดเฉพาะแค่
ครับ
ต่างจังหวัด
ครับ
แต่ปีกายที่ผ่านมาเนี่ยมันมาเกิดที่กรุงเทพเพราะกรุงเทพเนี่ย
ล้อมรอบกรุงเทพไปหมดเลยครับ
ในเมืองเนี่ยในเมืองหลวงเนี่ย จริงๆแล้วการป้องกันเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วแต่นี่ว่าครั้งนี้มันวิกฤตมาก
ครับ ครับ
จนที่ว่าเราทางหน่วยรัฐเนี่ยเขารับมือไม่ไหวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นน้ำท่วมใหญ่มันก็เลยต้องสาหัสนิดหนึ่งเขาเรียกวิกฤต
ครับ
แต่นี่ว่า มันก็สาหัสเหมือนกันเราก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรแต่เราก็ประสานกับทางหน่วยรัฐมั่งหรือว่า มูลที่ต่างๆเนี่ยเขาก็มาโคกับเราเราก็ไปช่วยกันอะไรเงี้ย
ครับ แต่จริงแล้วคือแหมในเมื่อพี่โก้พูดถึงหน่วยงานของรัฐนะ
ครับ
ดูเหมือนว่ารัฐเนี่ยพยายามที่จะไป กระตุ้นเตือนให้หน่วยงานต่างๆรับมือ
ครับ
เคยมาบอกกับทางมูลนิธิมั้งไหมครับว่ามูลนิธิต้องเตรียมพร้อมอย่างนี้นะ ร่วมกตัญญูต้องทำอย่างนี้นะที่ผ่านมาคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยโหไปโวยโวยโวยใน
ครับ
ดอนเมือง
ครับเรื่องสิ่งของช่วยเหลือชาวบ้านครับ
ว่าโอ้โหสิ่งของช่วยเหลือเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ครับ
ปีนี้จะบอกกับรัฐบาลยังไงดีหรือว่ามีรัฐบาลมีลงประสานกับทาง
เออ อ่ะ
ร่วมกตัญญูบ้างหรือเปล่าครับ
ครับถ้าสมมติว่าปีนี้น้ำท่วมจะทำยังไง
ที่ผ่านมานั่นคือเหมือนกับเป็นที่ผมบอกก็คือเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยเจอกัน
ครับ อืม
ผมว่ารัฐบาลก็เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นภัยใหม่ที่เข้ามา
อืม อืม
พวกเราได้มาเจอก็คือพื้นที่มันกว้างมาก
ครับ
ครับ
นะครับเราพยายามเราเข้าใจทุกๆฝ่ายนะครับว่ารัฐบาลก็คงช่วยเต็มที่แล้วแต่เนื่องจาก คงเป็นภัยใหม่แล้วก็ที่พี่บินเขาพูดก็คือหลังจากที่เราได้ลงพื้นที่ทุกวันนะครับ
ครับ
ครับ
เราเห็นความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมากมายแสนสาหัส
อืม
ครับ
แต่ว่า เราไปเห็นสิ่งของที่มันอยู่ที่นั่นซึ่ง
ครับ
เราก็เพียงอยากจะให้กระจายไปทั่วถึง
อยากจะถึงประชาชนนะฮะคือเราไม่ได้มีประสงค์อยากจะด่ารัฐบาลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับด้วยความที่ ใช่ครับไม่ได้มีประสงค์อะไรเลยทั้งสิ้นผมถามเคยคุยกับพี่ก็เป็นการส่วนตัวพี่ก็บอกว่า
ครับ
คนชมเขาเยอะแต่คนติเพื่อก่อเนี่ยมันไม่ค่อยมีเขาขอเป็นหนึ่งเสียงติเพื่อให้รัฐบาลได้ปรับปรุงแก้ไขผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือน
อืม ครับ อืม
แต่เขาบอกว่าไอ้ของที่เก็บไว้อะที่รัฐบาลเก็บไว้คราวที่แล้วอะเขาไว้ช่วยพวกเดียวกันเองนะ
กันนะครับ ก็อันนั้นเราไม่ทราบว่าเป็นจริงเท็จเป็นยังไงแต่เราก็เพียงแต่อยากเป็นกระบอกเสียงอย่างเดียวว่า
ครับ
เราลงพื้นที่เนี่ยยังมีประชาชนเดือดร้อนอีกเยอะมาก
อืม
ครับ
ถ้าเผื่อเขาเร่งรัดหรือนำสิ่งของเหล่านั้นออกมาช่วยเหลือประชาชนให้ถึงมือให้เร็วที่สุด
อืม
ครับ
ดังประสงค์ของประชาชนที่เขาไป
ครับ
คือบรรเทาชาวบ้านนะครับ
บริจาคเนี่ย ใช่ครับผมว่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ครับ
มันก็จะได้คนที่นำของมาบริจาคเนี่ยเขาจะได้แบบ
อืม
เต็มกุศลของเขาด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
คราวนี้คือ เมื่อกี้พี่โกะพูดถึงเรื่องรัฐบาลอยากให้รัฐบาลลงมาเตรียมพร้อมกับทางฝ่ายของมูลนิธิของทั้งสองมูลนิธิเนี่ยยังไงบ้างไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำงานกับร่วมกับทางหน่วยรัฐอยู่แล้วใช่ไหมว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุ
ครับ
ต่างจังหวัดหรือที่ไหนเนี่ยเราก็ไปประสานกับทางพื้นที่อยู่แล้ว
แต่เราจะไปก่อนหน่วยงานของรัฐอีกอะฮะ
คือเขาก็มีอยู่เขาก็ช่วยก่อนแหละแต่เราก็ไปสนับสนุนเราเป็นหน่วยที่องค์กรที่สนับสนุน
ครับ ครับ
เราไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าภาพหรือต้องไปนั่นเลย
อยากให้ภาครัฐมาช่วยอะไรอย่างเราบ้างไหมครับ
คือก็คงจะเป็นการสื่อสารการประสานงานก็พอแล้วเพราะว่าทางมูลนิธิเนี่ยทางมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยเขามีทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรือกู้ภัยหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็กระทั่งแม้เอาโรงทานไปจัดตั้งแล้วก็คือว่าปรุงอาหารกันสดๆเลยแล้วก็ไปแจกกันในที่เกิดเหตุเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
อันนี้ของทางมูลนิธิเขานำไป
ครับ
ส่วนทางรัฐเนี่ยเราก็ไปโคเขาไป
อืม
ร่วมกันประสานงานกันในแล้วว่าตรงไหนเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็จะได้ เข้าไปช่วยให้ถึงที่
อยากให้พี่โกติเพื่อก่อนิดนึงนะ ในเรื่องของว่าที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่านะฮะถ้าปีที่จะถึงนี้มีอีกคิดว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหนฮะ
คือติ คือถ้าติก็คงไม่ติคงจะให้ ในเรื่องของการ ประสานงานดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเรื่องติเนี่ยเราเป็นหน่วยสนับสนุนนะเราจะติ
<laughs> ครับ
ทางรัฐก็ไม่ได้
ร่วมกตัญญูอยากจะบอกอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องของบริจาค ปีนี้น่าจะบอกอะไรบ้างไหมฮะ
ปัญหาเดียวกันครับก็คืออยากให้ เวลาประสานเข้าพื้นที่เกิดเหตุ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าพวกเราเนี่ยทั้งสองหน่วยงานผมมั่นใจได้เลยว่าเรามีความพร้อมเต็ม 100% ใจกำลังกายอุปกรณ์เนี่ยเกิน
อืม ครับ อืม
100% นะครับแต่ก็ติดขัดบางครั้งเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ
ครับ อืม
นะครับก็อยากได้รับความร่วมมือจาก ภาครัฐกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จะเป็น
ครับ
ประโยชน์ประสิทธิภาพในการช่วยเหลือจะสูงสุดเลย
แต่ประชาชนส่วนมากจะให้ความร่วมมืออยู่แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันคือภาครัฐนี่ผมไม่แน่ใจระบบการประสานงานคิดว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ที่ปัญหามันเกิดก็คือเรื่องที่ผมเคยคุยกันนะครับก็คือเรื่อง
ครับ
ช่องทางการสื่อสาร commander คนสั่งการที่เราจะไปรับฟังการสั่งการสูงสุดของภัยนั้นๆนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อืม อืม ครับ อืม คือควรจะเพิ่มบทบาทให้เราอย่างนั้นไหม
ใช่ครับมีบทบาทให้ชัดเจนให้พวกเราได้รับทราบว่าภัยนี้ประสานงานกับใครที่ผ่านมามันมีแต่รูปธรรมครับ
ครับ อืม ครับ
มันมีแต่เป็นตั้งขึ้นมาว่าหน่วยนี้เป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ
แต่เวลาลงพื้นที่จริงๆแล้ว ประสานงานไม่ได้
ไม่ได้
นะครับมันเป็นเหมือนกัน
ก็คือคนที่ตัดสินใจ
ใช่ครับคนตัดสินใจ commander สั่งการเลยว่าเรารับฟังภัยนี้จะต้องรับฟังขึ้นกับคนนี้อะไรใช่ครับ
ต้องมีเจ้าภาพคนหนึ่งแหละ แล้วก็สั่งลงไป
ใช่ครับที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราก็จะขึ้นตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับเราก็จะไปทำงานร่วมกับปภ.
ครับ แต่พูดถึงถ้าตามขั้นตอนนี้นะถ้าเกิดในแง่ผมเหนื่อยใจแทนนะเพราะว่าขั้นตอนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แป๊บเดียวไม่ใช่แบบทันอกทันใจนะ
ถูกต้องครับ ครับ
อย่างในกรณีที่อย่างปอยตึงพี่โหน่งพี่โก้พี่ยอดเนี่ยเข้าไปในที่พื้นที่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเห็นในความยากลำบากของชาวบ้าน
บางครั้งพวกเราก็ไม่รอขั้นตอนแล้วครับ
ถ้าเกิดสมมติว่า รอประสานตามขั้นตอนผมว่า
นั่นนะครับบางทีผมว่าบางที
อีกอาทิตย์หนึ่งไม่รู้ว่าเขาได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่าแต่ในฐานะที่เราไปเจอด้วยตัวเองเนี่ยบางทีแบบโอ้โหรอไม่ได้ช่วยต้องช่วย
ครับ ปัญหามันก็จะมีเป็นหลายรูปแบบมันไม่สำเร็จรูปนะครับ
ครับ อืม
ที่ผ่านมาอย่างน้ำท่วมเนี่ยในกรุงเทพมหานครเลยเราจะเจอเอาใหญ่ๆเลยที่เป็นปัญหากับชีวิตเลยนะก็คือ
อืม ครับ
ไฟฟ้า
อ่า
นะครับไฟฟ้าที่ผ่านมาก็คือในหมู่บ้านท่วมไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับแต่บางโซนอยากให้ตัด
ครับ อืม
บางโซนไม่ให้ตัด
อืม
โทรไปเช็คการไฟฟ้าว่าตัดไหม
อืม
การไฟฟ้ายังไม่มีข้อมูลเลยครับว่าตรงนั้นตัดหรือไม่ตัด นะครับแล้วเราได้รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดในบ้านอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> อ๋อ
เวลาเราเข้าไป
ครับ
ถ้าเป็นกลางคืนแล้วก็ยังพอเห็นว่าตรงไหนจุดไหนเปิดไฟอะไรไม่ได้แต่เวลาเราเข้าไปส่วนใหญ่ที่เราแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดเนี่ย
ครับ อืม
จะเป็นกลางวัน
อืม
เราเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเราไม่เห็นเลยเราลงไปแช่น้ำครึ่งตัวเนี่ยไปกู้แต่พอตอนใช่ครับเราช่วยเขายันพบค่ำพอถึงตกกลางคืน
ใช่ ไม่รู้เราจะโดนดูดเมื่อไหร่ <chuckles> อืม ครับ
เห็นเขาเปิดไฟเราคิดในใจโอ้โหเราก็เพิ่งไปลุยมาย่านนี้ตรงนี้เราไปลุยกันมา
ครับ
ซึ่งไฟไม่ได้ตัดเลยนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ
ครับ ครับจริงๆเราอยากให้ทีมงานเปิด วิดีโอนะครับเป็นภาพที่น่าจะต้องเตือนกันนิดนึงพี่โหน่งไปช่วยเหลืออะไรที่แบบใช้เครื่องตัดถ่างครับตอนนั้นเราค่อยๆย้อนภาพไปดูนิดนึงนะคือทางมูลนิธิปอเต็กตึงครับไปช่วยเหลือประชาชนนะครับอันนี้ถือว่าไม่ใช่ภัยใหญ่แต่เป็นภัยรายวันที่เราช่วยกันทุกวันนะฮะ
มีอยู่ทุกวันเลยนะ
ครับ
สักครู่นี้คุยกับพี่โหน่งพี่โหน่งบอกว่าโอ้โหไปช่วยเหลือแบบ คือมันอะไรที่แบบเราก็ต้องเสี่ยง
ครับอันนี้มันเป็นเคสที่เกิดขึ้นกับ
นะ อันนี้
เหตุ
พี่โหน่งฮะภาพนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ยังไม่ใช่นะจะเป็นคนละเคสนะฮะแต่ว่าที่เคสที่พูดถึงนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือเป็นลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนน
ครับ
นะครับถ้ามันมีความรุนแรงนะครับมันก็
ที่ว่าใช้เครื่องตัดถ่างไปช่วยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ใช่ครับ ชนกันค่อนข้างรุนแรงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตเนี่ยนี่แหละครับเครื่องถ่างนะครับตัวนี้นะฮะ
ครับ อันนี้คืออะไรพี่โหน่งฮะ ครับ อันนี้คือ
ครับอันนี้
คนอยู่ในรถนี่คือไงฮะ
ใช่ครับไม่สามารถที่จะเอาคนผู้บาดเจ็บเนี่ยออกจากรถได้นะฮะเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างพวกนี้ครับเข้าไปนะงานตัดถ่างเพื่อที่จะนำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนบาดเจ็บหรือคนเสียชีวิตนะครับออกจากซากรถตรงนั้นนะครับซึ่ง
อันนี้คือคนข้างในเนี่ยก็ได้รับช่วยเหลือมาส่วนหนึ่งแล้วแต่คนที่อยู่ ในตรงพวงมาลัยนั้นถูกอัดก๊อปปี้อยู่
ใช่ครับใช่อันนี้เป็นเคสอย่างนี้จะเป็นรถตู้นะฮะซึ่งก็จะบ่อยครั้งเหมือนกันรถตู้เนี่ยนะครับ
ครับอันนี้นี่พี่โหน่งกำลังจะช่วยยังไงฮะ
เวลาเกิด อันนี้เป็นเจ้าที่ในชุดผมอีกคนหนึ่ง
ที มของพี่โหน่ง
ครับก็เป็นอยู่ชุดเดียวกันในทีมเดียวกันก็จะใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับเข้าไปช่วยผู้ประสบภัย
ครับ อันนี้คือเขาติดอยู่ยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็จะถูกตรงคอนโซลนะฮะตรงคอนโซลแล้วก็ช่วงตรงนี้ครับใต้คอนโซลลงไปที่มันจะทับหนีบขานะตั้งแต่ช่วงเอวลงไป
ครับ คนขับได้มีสติไหมครับตอนนี้
ครับมีสติครับอันนี้ยังบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีสติอยู่ครับ
บาดเจ็บ แต่ว่าขานี่ถูกล็อกอยู่
ขาถูกทับไว้นะก็ออกไม่ได้นะเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เข้าไปช่วยออกมานะครับแล้วก็จะมีหน่วยปฐมพยาบาลครับอันนี้เวลาช่วยออกมาก็จะมีการปฐมพยาบาล
ครับ อันนี้ช่วยได้ยังครับ
นะฮะ
คนที่ติดอยู่ตรงพวงมาลัยยังช่วยไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับก็จะมีอันนี้เป็นผู้โดยสารในรถอีกคนหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีคนที่ขับนะฮะแล้วก็บาดเจ็บที่ติดแล้วช่วยมาทีหลังนะฮะ
ครับ อันนี้คือ
เนี่ยก็จะ นะฮะอันนี้
ตรงนี้คือภาพที่กำลังจะช่วยนี่คือภาพ
ใช่ครับ
กำลังจะออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้นำออกมาแล้วก็มีการคือจะต้องมีการปฐมพยาบาลผู้เจ็บณจุดเกิดเหตุก่อนเคลื่อนย้ายนะครับอันนี้โดยหลักเลยนะฮะจะต้องมีการปฐมพยาบาลผู้เจ็บให้มี
ครับ
คือให้ปลอดภัยก่อนนะฮะแล้วก็ถึงมีการเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุนะฮะก็จะมีเจ้าที่ทั้งกู้ชีพด้วยนะฮะเจ้าที่ของมูลที่ที่เป็นเจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยเข้าไปช่วย
ครับ
ในจุดเดียวกัน
คนที่ชุดของพี่โหน่งไปช่วยตัดถ่างเนี่ยเอาถ่างเครื่องถ่างไปเนี่ย
ครับ ครับ
เขาติดอะไรยังไงฮะขา
เป็น ช่วงคอนโซลรถนะฮะเป็นคอนโซลรถแล้วก็ใต้ตรงพวงมาลัยลงไปนะฮะ
อืม อืม
ตรงนั้นก็ จะถูกกดทับลงมา
ครับออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้ครับ
ถ้าดึงออกนี่ขาขาด
คือออกไม่ได้ฮะ
ออกไม่ได้
มันหนีบอยู่นะหนีบอยู่
ต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
ใช่ครับก็ต้องใช้เครื่องถ่างเนี่ยคือ
เกิดอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นยังไงฮะ
อันนี้เป็นบนทางด่วนรถตู้เฉียวชนกับรถกระบะ
ครับ
นะฮะแล้วก็รถตู้เนี่ยเสียหลักไปชนขอบทาง
อืม
นะชนขอบทางแล้วก็ช่วงคอนโซลหน้ารถเนี่ยก็กดทับลงมา
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็จะมีเจ้าที่อันนี้เคยเหตุเกิดบนทางด่วนนะครับก็จะมีเจ้าที่กู้ภัยของทางด่วนก็มาช่วยกัน
ครับ บนทางด่วนพี่โหน่งคิดว่าไม่ให้เกิดอย่างนี้ต้องทำไงดีฮะ
คือทำตามกฎจราจร
ครับ
ขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสม
คนที่ขับมานี้ไม่นั่นนะฮะไม่เคารพกฎจราจรหรือว่าไงฮะ
เท่าที่ทราบคือขับมาเร็วนะฮะแล้วก็ไปเฉี่ยวกับรถปิกอัพอีกคันหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะคือบนทางด่วนปัญหาหลักคือการขับเร็ว
อืม
นะครับจะเห็นได้ว่าเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถตู้ที่ตกลงมาบนทางด่วนที่เราเคยได้ยินข่าวนะก็คือส่วนมากจะสาเหตุมาจากการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคือบนทางด่วนเนี่ยก็จะมีป้ายเตือนป้ายบอกความเร็วอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็
ครับ อืม อืม ครับ
เวลาเกิดเหตุบนทางคือชื่อก็บอกว่าทางด่วนนะรถใช้ความเร็วมาก
อืม ใช่ครับ
พอเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
เกือบทุกครั้งเลยนะนอกจากช่วงเวลาที่รถติดหน่อยโอเคอาจจะไม่รุนแรงแต่ว่าถ้า
พี่โหน่งกำลังเตือนพี่ยอดป่ะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่ยอดมาจากแจ้งวันหน้า13 นาที
อ๋อครับอันนั้นก็อันนี้เขาสามารถที่จะมาได้ครับ
ครับ
ครับ
ใช้ความสามารถไม่เหมือน
ครับผม
แล้วคราวนี้คือเรื่องของ ลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องไปใช้ช่วยเครื่องตัดถ่างช่วยเนี่ยทั้งร่วมกตัญญูและปอเต็กตึงครับเกิดขึ้นบ่อยขนาดไหนยังไงฮะ
ทุกวันนี้ถือว่าเป็นภัยรายวันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ถือว่าเป็นภัยรายวันเพราะว่า
เกือบทุกวันเลย
ฮะ
ยกตัวอย่างนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเครื่องตัดถ่างเนี่ยเวลา ก็ตัวถังรถยนต์สมัยก่อนจะแข็งแรงกว่าทุกวันนี้ทุกๆรุ่นทุกวันนี้ลองมาดูนะครับเครื่องยนต์นี่ซีซีสูงมาก
ครับ อืม
แต่เราลองไปเท้าลองไปอะไรดูได้เลยครับเขายุบไปตาม <laughs> นี่เราเลยนะครับก็
อืม คือแสดงว่าอุปกรณ์ที่อยู่นอกๆรถมันไม่สามารถ save ชีวิตเราได้
ใช่ครับจริงๆแล้วห้องโดยสารเนี่ยวิศวะก็คงจะออกแบบมาให้
ครับ
safe ที่สุดแล้วอย่างคุณโหน่งบอกก็คือว่าการขับรถเร็วเนี่ยคือปัญหาหลักของการเกิดอุบัติเหตุเลย
อืม ครับ อืม
ทุกวันนี้เครื่องตัดถ่างที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราได้ใช้เป็นรายวันเลยทุกครั้งที่มีชนอย่างวันนี้ก็รับแจ้งครับ
อืม ครับ
บางนามอเตอร์เวย์สาย 7 ก่อนที่ผมจะมานี่ก็รับแจ้งว่ากม31มีคนติดอยู่ในรถ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างนี้จะต้อง standby ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
อืม
ซึ่งบางครั้ง บางคนที่ไม่มีความรู้ที่เกิดเหตุก็
ครับ
ถึงก่อนก็ช่วยกันดึงช่วยอะไรแบบสมัยก่อนนะครับจะทำให้ผู้บาดเจ็บ
นั้น ไม่ได้เลยนะ มีโอกาสพิการเลย
ใช่ครับผู้บาดเจ็บพิการทำไมถึงต้องรอเครื่องตัดถ่าง
ครับ
นะครับ
ครับนี่แหละครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นความพร้อมที่จะรับมือนะครับกับสถานการณ์ทุกรูปแบบของมูลนิธิสุดยอดมูลนิธิเมืองไทยครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้านะครับว่าสมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของแผ่นดินไหวทางมูลนิธิ2มูลนิธินี้ จะรับมืออย่างไรและจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างอุปกรณ์ที่พิเศษของมูลนิธินั้นมีเพียงพอหรือไม่พักครู่เดียวครับ